อยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ปรึกษาเราสิครับ พร้อมให้คำปรึกษาฟรีโดยผู้เชี่ยวชาญ บริษัทของเราผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย และด้วยการทำงานอย่างเป็นระบบ ทำให้บริษัทได้รับการรองรับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ระบบ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ปี สองพันสิบห้า ทำให้เป็นบริษัทที่ได้มาตรฐานระดับสากล ยืนยันโดยฐานลูกค้าที่เป็นห้างสรรพสินค้าชั้นนำ ทางเรายังมีเจ้าหน้าที่คอยออกแบบโลโก้และบรรจุภัณฑ์ให้ตามที่ลูกค้าต้องการ และสามารถปรับแก้ได้อยู่เสมอ ทางเรายังพร้อมคิดค้นและพัฒนาสูตรการผลิต โดยทีมผู้เชี่ยวชาญ อาร์ แอนด์ ดี ด้านเคมีภัณฑ์ทำความสะอาด ที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี พร้อมทีมผู้เชี่ยวชาญที่ควบคุมการผลิตด้วยมาตรฐานคุณภาพระดับสากล เพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่ดีที่สุดให้กับคุณ นอกจากนั้นทางโรงงานผลิตยังครอบคลุมการให้บริการขึ้นทะเบียนเครื่องสำอาง และวัตถุอันตราย เพื่อช่วยตรวจสอบสินค้าก่อนดำเนินการผลิต ทำแบรนด์ให้มีคุณภาพ และสามารถจัดจำหน่ายได้ต่อไปโดยไม่ผิดกฎหมาย โดยทางบริษัทได้ผลิตสินค้าให้กับลูกค้ารายย่อยและห้างสรรพสินค้าชั้นนำมากมาย ทำให้มั่นใจได้ว่าสินค้าที่รับการผลิตจากบริษัทมีคุณภาพและปลอดภัยพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าอยู่เสมอ หากท่านกำลังสนใจที่จะสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง ลองเปิดใจและเปิดโอกาสให้เราได้ดูแลและให้บริการคุณสิครับ